ไอ้เจ้าก็ขี่รถซาเดี๋ยวนี้
เอารถไปแห้งกันซ้ำนี่เนาะ
เอาเจ้าใส่น้ำมันเครื่องหยัง
นี่แล้วก็ใส่ตัวนี้แล้ววัดปีวัดศาสตร์แล้วเจ้าล่ะใส่มันเครื่องอิหยังรถเครื่องแห้งแท้
คอยใส่YAMALUBEนี่เบิ้งของดีคอย YAMALUBEเป็นน้ำมันเครื่องแท้จากยามาฮ่าร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาแต่มันดียังไง
ข้อดีของมันก็คือ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการหล่อลื่นระบายความร้อนได้ดีเฮ็ดให้รถประหยัดน้ำมันขึ้น ซื้อมาใส่ไอ้ไป
ไปหาซื้อมาใส่กันนะน้ำมันเครื่องYAMALUBEนี่
สวัสดีค่ะ
ซื้อน้ำมันเครื่องYAMALUBEนะครับ
สามร้อยห้าสิบค่ะ
YAMALUBE ยามา ยามา YAMALUBEเป็นน้ำมันเครื่องแท้จากยามาฮ่าร้อยเปอร์เซ็นต์
เอา แล้วมันดียังไง
วันนี้จะมารีวิวน้ำมันนะครับ
ตั้งแต่ช่างแนะนำให้ใช้YAMALUBE
การใช้งานของมันเนี่ยทำให้กำลังเครื่องยนต์ของเราดีขึ้นนะครับ
ระบบเผาผลาญและการขับขี่ดีขึ้นเยอะเลยครับ
เวลาเร่งแซงเร่งอะไรเนี่ยมันจะรวดเร็วทันใจ ถ้าเกิดใครมองหาน้ำมันเครื่องดีๆนะครับของ YAMAHA ผมก็แนะนำเป็น เอ ที Premium สังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ